ศึกแห่งความเดือดมุคุโร่ปะทะนารูโตะ นารูโตะจะสู้มุคุโร่ได้หรือเปล่านะ ก็สวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเรานะครับมี request มาจากน้องคนหนึ่งนะครับว่า พี่ครับพี่เอามุคุโร่จากรีบอร์นมาปะทะกับนารูโตะร่าง peak นะครับผมอยากรู้ว่าใครมันจะชนะมาได้ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะฮะผมนะฮะอันดับแรกนะครับผมต้องบอกอ่า scope การวัดสเกลก่อนวันนี้นะครับว่าเราจะวัดอะไรกันบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมนะครับ power นะฮะอันดับที่สองครับผม ไอ คิว นะครับผมอันดับที่สามนะครับผม strength นะครับผมอันดับที่สี่ครับผม speed นะครับผมอันดับที่ห้า durability นะครับผมอันดับที่หกนะครับผม ability นะครับและอันดับที่เจ็ดนะครับผม hack นั่นเองนะครับโอ้เยอะชิบหายเลยวันนี้นะครับเต็มหน้าเต็มจอแน่นอนเลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันดับที่หนึ่งนะครับผมนะฮะ power นะครับผมตรงนี้นะครับมุคุโร่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้พลังเวอร์วังอลังการมากนะครับเรียกว่าเขาปล่อยเนี่ยพลังมากไม่ได้ครับผมนะฮะแต่ว่าเขาก็จะมีไฟจากวงแหวนอยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่าถามว่าพลังทำลายเนี่ยเวอร์เท่ากับนารูโตะไหมครับตรงนี้ไม่นะครับผมคำตอบที่ได้คือ power เนี่ยพลังก็คือย่องยกให้นารูโตะครับผมนะครับตรงนี้ครับผมนารูโตะได้ไปนะครับ power นะครับผมและอันดับที่สองนะครับผมนะครับ ไอ คิว นะครับผมตรงนี้นะครับผมด้านความฉลาดด้านความเจ้าเล่ห์นะครับต้องยกให้กับมุคุโร่เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากๆครับนะฮะตอนแรกๆเนี่ยก็หลอกตี้กับฮิบาริแล้วนะครับผมนะฮะฮิบาริเนี่ยก็แค้นหนักมากนะครับผมก็โดนมุคุโร่เนี่ยอัดภาพลวงตาเป็นซากุระเข้าไปนะครับผมทำให้อ่อนแอลงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับถ้าหากใครดูดีๆนะครับผมมุคุโร่นี่ก็เป็นจอมวางแผนจอมหลอกลวงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมตรงนี้นะครับนารูโตะเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับมุคุโร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากมุคุโร่เนี่ยเขามีความเป็นแบบเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากเลยครับผมคนนี้นะครับผมนะฮะทำให้รุ่นที่สิบและทำให้วงเกล่แบบทั้งหมดเลยนะครับเกือบซวยกันทั้งตี้เลยนะครับช่วงนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถชนะไปได้ครับต่อมาครับผมก็จะเป็น strength นั่นเองนะครับผมนะ strength ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยความแข็งแกร่งทางกายภาพเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมนะฮะมุคุโร่เนี่ยเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดานะครับตอนตีกับซาวดะซึนาโยชิหรือตีกับเบคุรันเนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่าก็ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์มากมายครับแต่อาจจะเป็นแบบคือเขาบาดเจ็บง่ายอยู่นะครับคนเนี้ยมุคุโร่นะครับแต่ว่าเนี่ยจะแตกต่างกับอ่าทางด้านนารูโตะมากๆครับนารูโตะเนี่ยเขาจะมีความทนทานอ่าไม่ไม่เกี่ยวกับความทนทานนะตรงนี้แต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายเนี่ยคือทั้งหมดเลยกายภาพนะฮะคือกายภาพตรงเนี้ยนารูโตะเนี่ยเรียกได้ว่าหนึ่งเลยกำลังเนี่ยเยอะกว่านะครับสองเลยนะครับผมนะฮะกายภาพร่างกายหรือทางร่างกายเนี่ยเขาแข็งแกร่งกว่าอย่างแน่นอนนะครับผมตรงนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับคนละไซส์กันเลยทีเดียวนะครับถ้าตีกันจริงๆนะครับก็แลกหมัดเนี่ยก็โดนนารูโตะเนี่ยอัดสน่วมได้เลยเหมือนกันนะฮะตรงนี้นะครับก็ต้องมอบกับนารูโตะเลยครับต่อมาครับผมนะฮะก็จะเป็น speed นะครับผม speed ตรงนี้ครับผมก็ต้องมอบให้กับนารูโตะอีกเช่นเคยนะครับเพราะอะไรเพราะอะไรนะครับผมเพราะว่ามุคุโร่เนี่ยเขาไม่ได้มีความเร็วที่มากนักนะครับผมจากที่ดูเรื่องอนิเมะเรื่องรีบอร์นครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเหนือมนุษย์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแต่ก็ อ่าก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผมเหมือนนารูโตะนะครับแบบแทบจะเป็นการสู้กันด้วยความเร็วที่เร็วมากๆเลยนะครับถ้าใครดูทั้งสองเรื่องก็จะรู้ว่าเออนารูโตะเนี่ยมีความเร็วที่ระดับแบบระดับนึงอะครับผมเรียกได้ว่าเร็วเลยครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอมอบให้กับนารูโตะเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ต่อมาต่อมาครับผมก็จะเป็นอ่า durability นั่นเองครับหรือความอึดร่างกายความทนทานของร่างกายนั่นเองครับมุคุโร่เนี่ยครับผมก็ไม่ได้อึดมากมายนะครับเห็นจะเห็นได้ว่าเนี่ยตอนสู้กับซึนะแรกๆเนี่ยแทบจะโดนแบบต่อยตีทีเดียว หรือหมัดที่พังบ้านทั้งบ้านยังไม่ได้ครับตอนแรกๆนะฮะตีกันอยู่ในบ้านตีกันอยู่ในตึกราบ้านช่องเนี่ยยังไม่แตกเลยนะครับผมนะฮะซึ่งแตกต่างจากนารูโตะมากๆครับผมนะฮะที่แค่ตีกันเฉยๆก็โอ้โหเรียกได้ว่าเวอร์วังอลังการมากครับผมตอนสู้ซาสึเกะนี่คือแบบดวลหมัดกันเพียวๆช่วงแรกๆก็ยังเดือดอยู่นะครับผมเรียกได้ว่าแตกแบบกระนาวเลยครับก้อนหงก้อนหินอะไรอย่างนี้นะครับผมนะพงหน้าผาอะไรอย่างนี้นะครับแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าครับความทนทานของร่างกายของทั้งสองเนี่ยแตกต่างกันมากครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมตรงนี้นะครับนารูโตะเนี่ยมีความทนทานของร่างกายความอึดเนี่ยที่มากกว่าครับลูกฮึดนารูโตะเนี่ยมากกว่านะครับเอามาผมก็จะเป็น ability นะครับแน่ ability เนี่ยครับเป็นสิ่งที่คนเนี่ยเถียงกันเยอะมาก
พี่ครับมุคุโร่เนี่ยมันสามารถใช้พิภพหรือดวงตามันเนี่ยมันแปลงพิภพได้ทั้งหกพิภพเลยนะครับผมและมันยังมีแหวนอีกนะครับมันใช้แหวนได้ค่อนข้างเซียนเลยนะครับผมนะฮะนะฮะโอเคนะครับต่อให้มีภาพลวงตาทั้งหกพิภพนะครับตรงนี้นะครับ ability หรือความสามารถเนี่ยก็ไม่มากเท่านารูโตะนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละร่างของนารูโตะนะครับผมความสามารถเนี่ยทุกคนย่อมรู้กันดีอยู่แล้วครับว่ามีอะไรกันดีอยู่แล้วนะครับอันดับแรกก็จะไล่ๆแบบย่อยๆมาเลยกันครับสุนวงจักรอะไรอย่างงี้คาถาเงาแยกร่างคาถามหารันจวน ไล่ไปเลยก็ไม่หมดครับผมความสามารถนี่เยอะมากครับผมไหนจะร่างอ่าหกวิถีไหนจะร่างแบริออนไหนจะร่างอ่าร่างสัตว์หางปกตินะครับผมตรงนี้ก็เรียกได้ว่าความสามารถเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ร่างหกวิถีเนี่ยเยอะสุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆครับผมด้านความสามารถตรงนี้นะครับและต่อมานะครับผมนะฮะตัดสินกันตรงนี้แหละครับผมนะฮะ Hacks นะครับผมนะครับว่าใครเนี่ยเหนือกว่ากันนะครับเรื่อง Hacks นะครับตรงนี้นะครับผมทุกคนถ้าเล่าถึงมุคุโร่แล้วก็นะครับมุคุโร่เนี่ยก็ต้องได้ไปแล้วนะครับผมเพราะว่า Hacks มุคุโร่ทำไมถึงได้ไปอันดับแรกเลยนะครับมุคุโร่เนี่ยมีดวงตาแห่งวัฏจักรสงสารนะครับผมหรือดวงตาแห่งการวนเวียนตายเกิดนั่นเองครับความสามารถของมุคุโร่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่ปั่นป่วนมากๆครับผมวัฏจักรของเขาเนี่ยมีถึงหกวัฏจักรด้วยกันนะครับผมสามารถสร้างภาพลวงตาที่เสมือนจริงขึ้นมาได้แล้วครับแต่หลังๆมานะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกับภาพลวงตาภาพลวงตานั้นอาจจะเป็นจริงได้เลยนะครับผมตรงนี้เรียกได้ว่าทำให้เขาเนี่ยมีพลังแบบมหาศาลยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแต่ละภพเนี่ยมีคล้ายๆกับอ่าเหมือนกับเหมือนกับเซียนหกวิถีอะครับผมมันมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับพิภพแห่งเซียนนะครับมันมีพวกแบบพิภพมนุษย์พิภพอสูรอะไรเงี้ยพิภพเปรตครับมันมีคล้ายๆกันเลยนะครับกับจากพลังของเซียนนะครับแต่ว่า
ซึ่งพิภพของมุคุโร่เนี่ยมันจะแบ่งเป็นแบบว่าภาพลวงตานะครับ ตรงนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับผมเนื่องจากรีบไปหน่อยนะครับ อ่าต่อมาผมก็จะเป็นอ่ากล่องครับผมพลังกล่องนะครับผมหรือพลังแหวนจากอ่าไฟจากแหวนนะครับผมตรงนี้นะครับมุคุโร่เนี่ยถ้าใช้ช่ำชองแล้วแล้วก็นะครับสามารถสร้างภาพลวงตาได้อย่างแบบเรียกได้ว่าไร้ขีดจำกัดเลยอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับนะฮะถ้าไม่หมดไฟก่อนอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่โกงมากๆครับผมอาวุธกล่องนะครับเรื่องตรงนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะตรงนี้นะครับนะฮะแฮกซ์เนี่ยก็ให้กับมุคุโร่ไปนะครับเราก็ไม่ได้เอียงเอียงไปทางด้านใดนะครับเราต้องอธิบายจากความเป็นจริงว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันมีความสามารถที่โกงนะแต่ว่าก็ใช่ว่าความสามารถของตัวที่ถัดๆมาเนี่ยจะสู้ไม่ได้นะครับผมนะฮะมาดูกันแล้วครับผมนะสเกลความสามารถทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นนารูโตะนะครับที่เหนือกว่านิดหนึ่งไม่นิดนึงก็เยอะอยู่นะครับพลังทำลายเขาเยอะนะครับตรงนี้นะครับสมมติว่าปล่อยกระสุนสัตว์หางไปมุคุโร่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ตายแล้วนะครับเรียกได้ว่านะครับผมนะก็ไม่ได้แบบยำมุคุโร่แต่อย่างใดนะครับแต่อยากจะบอกน้องว่านะครับน้องๆที่ไปดูในเว็บนะครับบอกว่าเอ้ยพี่ครับมุคุโร่มัน ห้า เอ นะครับ ห้า เอ ที่หมายถึงการทำลายล้างดวงจันทร์ได้หรอครับซึ่งในหนังการ์ตูนหรือในอนิเมะครับผมนะก็ทำลายล้างตึกตึกหนึ่งให้มันได้ก่อนนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าเก๊หรือแต่อย่างใดครับแต่อย่าเชื่อจนเกินไปนะครับดูจากอนิเมะทั้งหมดนะครับหรือมังงะทั้งหมดเท่านั้นนะครับดู scope ความเป็นจริง scope พลังความเป็นจริงนะครับ เชื่อหูไว้หูนะครับผมตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อหมดนะครับจากเว็บก็เช่นกันนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการวิเคราะห์สเกลพลังโดยรวมนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยนารูโตะเนี่ยก็ได้ไปนะครับผมนะซึ่งตัดสินตรงนี้นะครับใครที่เป็นแฟนมุคุโร่นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าพลังโดยรวมจริงๆแล้วเนี่ยนารูโตะเนี่ยจะเหนือกว่ามากๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบการวิเคราะห์หรือชอบการ vs แบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับผมถ้าหากใครชอบนะครับผมสิ่งที่ต้องทำก็คือการกดติดตามช่อง Anime Battle กันเองครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกว่าทุกคนนะครับบ๊ายบายนะครับ enjoy ในการรับชมกันด้วยนะครับผมนะฮะบ๊ายบาย